สบายดีมื้อนี้เจอกับสองตักท่าแขกอีกแล้วเนาะมื้อนี้เราจะพามาเบิ่ง นายามยามสองสามโมงเนาะสิเป็นจั่งใดก็ มาเบิ่งนำกันเนาะโอ้วิว ก็ ก็งามอยู่ มีคำคมมาพากนำ เบียร์ลาวเบียร์ของคนจริงใจ แล้วคนที่ทีมค่อยไปคนไทยสิบ่ นะ เนาะวิวนาเรา ก็งามหน่อยหนึ่งอยู่ได้ ก็บ่ได้น้อยหนึ่งละงามหลายอยู่เบิ่งสารรูปเออเบิ่งสภาพนาเราก็ เราก็สิจะหลายน้อยนึงน้อยนึงแหละ ก็เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำเดียวเลยเนาะ ก็ฝากติดตามช่องของเราแหน่ก็หาเฮ็ดใหม่ ให้ สิเข้าปีละเฮ็ดใหม่กะ คนติดตามง่ายเท่าใด สามสี่คนติดตามช่องเราเด้อ ตักแขก ไอดีสบีได้มื้อนี้เจอกับช่องตักท่าแขก มื้อนี้พามาเบิ่งนาเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วก็บ่มีคลิปลง พามาเบิ่งนางามๆเนาะนาแบบธรรมชาติเนาะ เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหยังเนาะ เนาะ ข้าวก็ งามๆแน่ นาแบบธรรมชาติเนาะนาแบบออร์แกนิก เนาะ ทีมงานของเรา งามเว้ยแถวนี้ โอ้หญ้าหลายหนึ่ง เนาะ มันก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ก็ บ่ได้ไปสิใด ก็เลยมาเบิ่งนา ดำตั้งแต่เฮิงละช่วงโควิด เนาะไร่นี่เป็นน้ำขาดไปแล้วไร่นี่ สวยงามอลามอุลาไร่นี่ เนาะเถียงเขาเนาะ เพิ่งมาแงน บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนาเฮาก็ธรรมชาติเลย อันนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะ เนาะวิวนายามประมาณ สองสามโมงละ นี่เป็นไห่ตะกานะโอ้งามกว่าหมู่ไห่เออไห่ตะแหกว่าไปเลยไห่ตะกา เนาะ ทีนี้ก็เป็น ทุ่งนาไปเลยเนาะ อยู่แบบธรรมชาติเหมาะแก่การนอน พักผ่อน
Monster kill.
ซูมให้เบิ่งทุ่งนั้นเนาะ เป็นหน้าเขาเจ้านะ
Get over here!
เนาะฟ้ากำลังมืดครึ้มทำท่าว่าสิตกอยู่เนาะ